สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมและร้านไลออนคาร์เช่นเคยนะครับ กับรถสวยโดนใจ by เปรมไลออนคาร์นั่นเองนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับได้รถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะครับ เครื่องยังอุ่นๆอยู่เลยนะครับ และนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหารถตู้พรีเมียมนะครับ วันนี้นะครับเรามีเข้ามาใหม่นะครับ เป็นโฉมกระจังหน้าตั้งโฉมยอดนิยมนะครับ ได้ออปชั่นประตูไฟฟ้านะครับ มาทางซ้ายและขวานะครับ มี cruise control นะครับ มีกล้องรอบคันมาแล้วนะครับ และนี่เรายังแถมฟรีในส่วนของเบาะ VIP ปรับไฟฟ้าไว้ด้วยนะครับ และใครที่กำลังมองหานะครับ ราคาดีนะครับ ราคาไม่ข้ามล้านนะครับ ผ่อนสบายไม่เกิน หมื่นห้าพัน ต้องติดตามคันนี้เลยนะครับ และก่อนอื่นครับ ก่อนที่เราจะพาไปชมกันอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ พรีวิวรอบคันกันก่อนเลยครับ กับคันนี้เลยนะครับ Hyundai H-1 นะครับ สองจุดห้า Deluxe นะครับ เป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ มาในปี สองพันสิบหก นั่นเองนะครับ และคันนี้นะครับ ออกห้างป้ายแดงตอนนั้นนะครับ รุ่นท็อปสุดตัว Deluxe นะครับ ที่ได้ประตูไฟฟ้ามาเนี่ย ราคาออกห้างตอนนั้นนะครับ จะอยู่ประมาณหนึ่งล้านเจ็ดแสนกว่าบาทเลยนะครับ แต่วันนี้นะครับ ราคาหายไปโหเกือบ หนึ่งล้านบาทเลยนะครับ และคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวอีกด้วยนะครับ มือเดียวจากป้ายแดงมีบัตรดูแลเข้าศูนย์ตลอดเลขไมล์น้อยมากนะครับ เพียงแค่ หนึ่งแสน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อายุรถนะครับ ประมาณนะครับ เก้า ปีนะครับ ถือว่าใช้น้อยมากๆเลยนะครับ และเข้าศูนย์ตลอดต่อเนื่องเลยนะครับ ไม่ได้มีว่างมีเว้นเลยนะครับ และมือเดียวด้วยนะครับ สภาพดีมากๆนะครับ สวยกิฟสภาพนางฟ้าสุดๆเลยนะครับ และราคาวันนี้นะครับ เราจัดให้ในราคาที่สุดว้าวมากๆนะครับ ของแถมจัดเต็มแบบนี้นะครับ ให้เพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้บอกเลยว่าสุดว้าวมากๆนะครับ เฉพาะเบาะ VIP ตัวนี้นะครับ ตอนลูกค้าติดตั้งมาตอนนั้นนะครับ จะมีราคาอยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ บิลใบเสร็จตอนที่เขาติดตั้งนะครับ ยังอยู่เลยนะครับ และภายในนะครับ เบาะต่างๆนะครับ พลาสติกนะครับ หุ้มหัวหมอนต่างๆนะครับ คันนี้นะครับยังอยู่เลยนะครับ ต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษารถโหดีเยี่ยมมากๆเลยนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ ใครได้ไปผมต้องย้ำเลยว่าคุ้มมากนะครับ ต้องใช้คำว่าโคตรคุ้มเลยก็ได้นะครับ และเดี๋ยวนะครับเราจะมาเริ่มต้นนะครับ จากด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับ โฉมนี้นะครับเป็นโฉมยอดนิยมมากๆเลยนะครับ จะเป็นกระจังหน้าตั้งแบบที่เราเรียกกันนะครับ เป็นศัพท์นะครับกระจังหน้าตั้งนะคือก็คือโฉมนี้นะครับเขาจะมีตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะครับ สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด ต้นปีนั่นเองนะครับ พอ สิบแปด ปลายปี เขาก็จะเปลี่ยนโฉมเป็นโฉมหุ่นยนต์นะครับโฉมหน้าใหม่แล้วนั่นเองนะครับ และโฉมนี้นะครับราคาดีมากนะครับ และยังได้เครื่องยนต์ เอ สอง นะครับออปชันนะครับฟังก์ชันนะครับเทียบเท่ากับโฉมใหม่เลยนะครับ และนะครับมาไวไปไวจริงๆนะครับ นี่มีกล้องให้รอบคัน มี cruise control มาให้นะครับ และนะครับไฟหน้าคันนี้นะครับเจ้าของเดิมมีการอัปเกรดเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ Daytime Running Light นะครับไฟตัดหมอกนะครับมีให้มาแบบนี้เลยนะครับ และนี่นะครับสิ่งที่พิเศษสำหรับคันนี้นะครับ เราแถมฟรีนะครับในส่วนของเบาะ VIP ปรับไฟฟ้านะครับ อันนี้เป็นหนังแท้เลยนะครับ มูลค่าตอนนั้นนะครับ หกหมื่น กว่าบาทเลยนะครับ ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ที่ผมเห็นในส่วนของบิลใบเสร็จคันนี้นะครับ นี่และครับเขายังมีปรับไฟฟ้านะครับ ในส่วนของอพนักพิงนะครับ นี่รองน่องต่างๆนะครับ เป็นไฟฟ้านะครับ มีนะครับถาดวางแก้วน้ำตรงนี้มาให้ด้วยนะครับ และนะครับเบาะยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากนะครับ อันนี้นะครับเราแถมไปให้หมดนี้เลยนะครับ ลูกค้าจะยกขึ้นนะครับ หรือจะใส่คันอื่น หรือจะเอาไปใส่คันไหนนะครับ ได้หมดเลยนะครับ เพราะเรานะครับแถมไว้นะครับ ไม่มีกั๊กแน่นอนนะครับ และเบาะทรงนี้นะครับ นั่งสบายมากๆเลยนะครับ นี่เป็นทรงคล้ายๆทรงโซฟานั่นเองนะครับ และนะครับในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ นี่เขามีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างมีมุมกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ และในส่วนของล้อแม็กคันนี้นะครับ จะได้ล้อแม็กขอบเดิมนะครับ ขอบ สิบหก นะครับ แม็กใหม่มากนะครับ ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทแต่อย่างใดเลยนะครับ เป็นสีนะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ hyper แบบนี้เลยนะครับ และคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะครับ เป็นยาง Bridgestone นะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ เลยนะครับ ให้ดูนะครับ ภายในซุ้มล้อต่างๆนะครับ ไม่มีคราบสนิมนะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับ ชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใดเลยนะครับ คันนี้เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษารถดีมากๆเลยนะครับ สภาพสีโดยรวมคันนี้นะครับ สีสวยมากนะครับ บางๆแบบนี้เลยนะครับ และนะครับไม่มีนะครับแผลสดนะครับ หรือรอยเบียดแต่อย่างใดเลยนะครับ คันนี้พร้อมใช้จริงๆนะครับ ด้านท้ายนะครับ ได้เซ็นเซอร์มาถึง สี่ ตำแหน่งนะครับ มีกล้องมองหลังมาให้นะครับ และเป็นรุ่นท็อปสุดตัว H-1 ตัว Deluxe นั่นเองนะครับ นี่และเวลาเปิดเปิดแบบนี้เลยนะครับ นี่และนะครับเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับ ให้ดูนะครับจากโครงสร้างนะครับ ด้านท้ายกันก่อนเลยนะครับน็อตฝาท้ายต่างๆนะครับ ไม่มีขันไม่มีถอดนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับ คันนี้ซีลเดิมๆเดินตรงเดินเรียบแบบนี้นะครับ สวยเดิมแบบนี้เลยนะครับ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราจะให้ดูกันทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดแบบนี้เลยนะครับ นี่แถวสุดท้ายนะครับ ใหม่มากนะครับ ใช้รถยังไงนะครับ ให้ใหม่ขนาดนี้นะครับ นี่พลาสติกนะครับ หัวหมอนต่างๆนะครับ คิว ซี นะครับ สติกเกอร์ คิว ซี จากศูนย์ยังอยู่เลยนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ โหใหม่จริงๆนะครับฝ้าเพดานต่างๆนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ เป็นคนที่รักรถดูแลรถรักษารถดีมากๆเลยนะครับพลาสติกกันรอยต่างๆนะครับพรมเข้ารูปมีให้รอบคันแบบนี้เลยนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของออปชันด้านในนะครับ สภาพด้านในตัวรถสำหรับคันนี้กัน และนี่นะครับจะเป็นภายในนะครับสำหรับ Hyundai H-1 ตัว Deluxe รุ่นท็อปสุดคันนี้นะครับ ภายในโหใหม่มากนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เปิดมารู้เลยว่าคันนี้สภาพดีมากนะครับ มาพร้อมด้วยกุญแจรีโมทแบบนี้นะครับอ่าเราเสียบบิดสตาร์ทได้เลยโอ้เสียงเครื่องแบบเขานิ่มมากนะครับเขาเป็นเครื่องยนต์นะครับ common rail ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ เอ สอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าแล้วนั่นเองนะครับ และเดี๋ยวเราเริ่มต้นนะครับ ให้ดูจากเบาะด้านข้างนะครับ เขาจะเป็นนะครับโฉม Minor Change จะได้หัวหมอนรองรับศีรษะแบบนี้นะครับ เบาะนะครับแน่นมากนะครับ ไม่มียับไม่มีขาด อันนี้เบาะเดิมเลยนะครับ และนะครับในส่วนของแผงประตูนะครับ จะได้นะครับโทนสีเบจนะครับ ตัดกับหนังจับจีบนะครับ สีเบจหรือสีครีมแบบนี้นะครับ และนะครับสำหรับดีไซน์ต่างๆ ตามช่องแอร์ต่างๆนะครับ ตกแต่งด้วยลายไม้นะครับแอร์แบ็กนะครับคู่หน้ามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ ไม่มีคราบกาวนะครับสำหรับคันนี้นะครับ และนะครับในส่วนของหน้าจอคันนี้จะได้หน้าจอเดิมนะครับ เป็นหน้าจอ touch screen นะครับรองรับแอปพลิเคชันนะครับ media ต่างๆนะครับ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ใส่แผ่น ซี ดี นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้หมดแล้วนะครับ และยังมีในส่วนของกล้องนะครับ สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับ อันนี้มีมาให้นะครับสำหรับโฉมนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยนะครับ ที่ผมแจ้งเบื้องต้นว่าโฉมนี้ขายดีมากนะครับเพราะได้ออปชั่นเนี่ยเทียบเท่ากับโฉมใหม่เลยนะครับ และราคาดีกว่าด้วยนะครับ ราคาประหยัดราคาถูกกว่าด้วยนะครับแอร์นะครับเป็นแอร์อนาล็อกนะครับโชว์ตัวเลขนะครับดิจิตอลแบบนี้นะครับแอร์หน้าแอร์หลังนะครับ และนี่ให้ดูเลยนะครับ ใกล้ๆพลาสติกนะครับกันรอยนะครับนี่เขายังแปะอยู่เลยนะครับ ตามนะครับช่องแอร์ต่างๆนะครับ นี่ตามนะครับตำแหน่งบอกเกียร์นะครับพลาสติกนะครับ อันนี้นะครับกันรอยนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงนะครับยังอยู่เลยนะครับ และนะครับ คอนโซลกลางตรงนี้นะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ตามหัวเกียร์ต่างๆนะครับ อันนี้โหต้องบอกว่าเจ้าของเดิมนะครับ ดูแลรักษารถนะครับ ดีมากนะครับรถนะครับ อายุรถนะครับ เกือบ สิบ ปีนะครับ แต่ดูแลรักษารถนี่คือใหม่มากนะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับ ในส่วนของม่านบังแดดต่างๆ นี่พลาสติกนะครับ จากศูนย์นะครับ นี่ยังอยู่เลยนะครับ อันนี้นะครับดีมากๆเลยนะครับ นี่โห ใช้รถยังไงให้ใหม่ให้ว้าวขนาดนี้นะครับ อันนี้ต้องยอมรับจริงๆนะครับ และนะครับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับ ใช้น้อยมากๆนะครับ ไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสนกิโลเมตรเท่านั้นดูแลศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะครับ รับประกันไมล์แท้ไม่มีกลับไม่มีกออย่างแน่นอนนะครับพวงมาลัยหนัง multifunction โลโก้ฮุนไดพร้อมด้วยแอร์แบ็กที่พวงมาลัยนะครับ มีปุ่มสั่งการเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ และยังมีในส่วนของระบบช่วยในการขับขี่ cruise control นะครับ มีให้สำหรับรุ่นท็อปสุดเท่านั้นนะครับ แผงประตูนะครับ ด้านข้างต่างๆนะครับ มีปุ่มสั่งการนะครับ เปิดปิดนะครับ ไฟตัดหมอกต่างๆ ประตูไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดหรือปิดนะครับ ควบคุมนะครับ จากตรงนี้ได้อีกหนึ่งจุดนั่นเองนะครับ และสำหรับคู่มือการใช้งานนะครับสำหรับคันนี้นี่มีให้ครบนะครับ และนะครับให้ดูกันก่อนเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคู่มือการใช้งานต่างๆนะครับสำหรับตัวรถนะครับทีวีเพดานทีทีวีนะครับหน้านะครับมีให้ครบนะครับ และ book service นะครับก็มีให้ครบแบบนี้นะครับรถสวยนะครับมีประวัติดูแลแบบนี้นะครับ ใครหาอยู่นะครับต้องรีบต้องไวเลยห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับนี่ให้ชมเลยนะครับคันนี้นะครับ รถนะครับมีประวัติดูแลนะครับเช็คระยะเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะและระยะล่าสุดนะครับนี่เช็คระยะมาเรียบร้อยนะครับนี่ตอนเลขไมล์ เก้าหมื่นสี่พัน นั่นเองนะครับและอันนี้นะครับน่าจะถึงนะครับอ่ารอบพอดีนะครับประมาณนะครับอ่าแสนสี่พันก็อีกพันกว่าโลนะครับก็อันนี้เดี๋ยวพิเศษไปนะครับลูกค้าที่ดูคลิปนี้แคปคลิปนี้มาเลยนะครับแคปหน้านี้มาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะฟรีนะครับถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับให้ก่อนส่งมอบนั่นเองนะครับสำหรับคันนี้พิเศษไปเลยนะครับสำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับและนะครับเดี๋ยวเราให้ดูประวัติสำหรับคันนี้กันนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มต้นอ่ะสำหรับอันนี้ก่อนนะครับในส่วนของยางนั่นเองนะครับอันนี้เจ้าของเดิมมีการเปลี่ยนที่อ่า B-Quik มานั่นเองนะครับตอนที่เดือนห้าปีสองสี่นะครับคันนี้ก็ยังอยู่ในประกันยางนั่นเองนะครับตอนนั้นนะครับลูกค้านะครับเปลี่ยนมาที่เลขไมล์นะครับ เก้าหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนั่นเองนะครับเพิ่มมาอีกประมาณ สี่พัน โลเท่านั้นนะครับอ่าคันนี้นะครับ เกือบปีเพิ่มมา สี่พัน โลนะครับโหใช้น้อยจริงๆนะครับและรถนะครับยังอยู่ในประกันยางนะครับประกันยางจะหมดเดือนห้าปีสองห้านั่นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับและนี่นะครับที่ผมแจ้งเบื้องต้นนะครับสำหรับเบาะ วี พี ด้านหน้านะครับคันนี้นะครับเจ้าของเดิมนะครับติดตั้งมาตั้งแต่ตอนออกห้างป้ายแดงนะครับมูลค่านะครับอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เลยนะครับอันนี้ถือว่าราคาสูงมากๆนะครับเขาเป็นเบาะหนังแท้เลยนะครับเขาเขียนว่าเป็นเบาะ วี พี ปรับนอนไฟฟ้าดันน่องไฟฟ้านะครับหุ้มหนังแท้นะครับนี่ลายย่นนั่นเองนะครับและนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่พิเศษสำหรับคันนี้นะครับนี่เจ้าของเดิมนะครับมีการอัปเกรดในส่วนของช่วงล่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับมีในส่วนของโช้คทั้งหมดสี่ต้นนะครับโช้คสปริงและโคมไฟหน้านะครับโหโคมไฟหน้านะครับมูลค่าสูงมากนะครับหนึ่งชุดนะครับ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย เฉพาะโคมไฟหน้านะครับและโช้คต้นละประมาณ หมื่น นะครับเบ็ดเสร็จนะครับ ประมาณ แปดหมื่น กว่าบาทเลยนะครับมีโช้คสปริงนะครับโคมไฟหน้านะครับอ่าโหอันนี้นะครับใครได้ไปผมต้องย้ำไม่รู้กี่รอบเลยนะครับว่าคันนี้โคตรคุ้มจริงๆนะครับได้ประวัติดีประวัติสวยของแถมของแต่งจัดมาให้เต็มนะครับมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะครับและห้องผู้โดยสารด้านหลังครับให้ดูเลยนะครับถึงความใหม่สำหรับคันนี้นะครับ นี่ให้ดูเลยนะครับเบาะต่างๆนะครับใหม่มากนะครับที่นะครับลูกค้าเห็นนะครับในกล้องนะครับว่าทำไมนะครับเบาะแถวตรงกลางตรงนี้นะครับทำไมถึงเป็นรอยนะครับอันนี้นะครับไม่มีเคยมีการนั่งนั่นเองนะครับอันนี้นะครับเหมือนลูกค้านะครับ เก็บไว้นะครับถอดไว้ตั้งแต่ตอนป้ายแดงเลยนะครับเพราะนะครับเจ้าของเดิมนะครับเขาใส่เป็นเบาะ วี พี มานั่นเองนะครับอันนี้ไม่ได้แปลงรางนะครับสามารถยกขึ้นลงได้เลยนะครับอ่าหรือสามารถยกในส่วนของเบาะ V วี พี ขึ้นได้เลยนะครับได้หมดเลยนะครับอเนกประสงค์มากๆเลยนะครับและเบาะคือใหม่มากนะครับให้ดูเลยทุกแถวทุกตัวนะครับนี่ใช้รถยังไงนะครับให้ใหม่ขนาดนี้นะครับหายากมากนะครับรถที่สวยๆประวัติดีๆนะครับและสภาพใหม่แบบนี้นะครับไม่ได้มีมาบ่อยๆอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็ไม่ได้ยากเกินความสามารถของร้านไลออนคาร์ของเรานะครับเราจัดมาให้นะครับหามาให้ลูกค้าแล้วนะครับเฟ้นหามาทั่วประเทศนะครับหารถสวยสภาพดีเกรด เอ แบบนี้นะครับมาให้ลูกค้านะครับได้เลือกนะครับกันอย่างแน่นอนนะครับและนี่นะครับพิเศษเราก็คือ ฟรีติดตั้งในส่วนของทีวีเพดานให้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นของใหม่นะครับนี่ให้ดูเลยนะครับ ก็จะสะท้อนภาพนะครับจากหน้าจอหลักด้านหน้านั่นเองนะครับ ของเดิมนะครับก็คือตามอายุเขานะครับ อายุเกือบสิบ ปีบางทีไม่ได้ใช้งานเนี่ยเวลาที่เขาโดนความร้อนนะครับ จอดกลางแดดอะไรต่างๆนะครับเขาก็จะเสื่อมตามอายุเขานะครับ อันนี้ก็มีการติดตั้งให้ใหม่นะครับ ใหญ่กว่าเดิมนะครับโหน่าจะประมาณ สิบ สิบเจ็ด สิบแปด นิ้วก็ว่าได้นะครับสำหรับหน้าจอเพดานนะครับ ก็ลิงก์ภาพจากด้านหน้านั่นเองนะครับ ระบบเสียงต่างๆนะครับ ก็จะลิงก์จากด้านหน้านั่นเองนะครับ เวลาปิดนะครับ นี่ปิดแบบนี้เลย นี่ระบบแอร์ต่างๆนะครับ เย็นทั่วห้องโดยสารแน่นอนนะครับ ฝ้าเพดานนะครับ ให้ดูเลยนะครับ ใหม่มากนะครับ ไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับ และนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ ในส่วนของรถตู้พรีเมียมนะครับสักหนึ่งคันนะครับที่ออปชั่นมาดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นประตูไฟฟ้าซ้ายขวานะครับ มีกล้องรอบคันนะครับ มี cruise control นะครับ สภาพดีมือเดียวป้ายแดงนะครับ ออปชั่นของแถมนะครับมาเต็มช่วงล่างอัปเกรดให้นะครับ และคันนี้เราก็ยังติดตั้งในส่วนของฟิล์มให้ใหม่รอบคันนะครับ อันนี้เพิ่งติดตั้งนะครับ ฟิล์มเดิมนะครับ เนื่องจากเสื่อมสภาพนะครับตามอายุของเขานะครับ อันนี้เราก็จัดการให้ใหม่รอบคันเลยนะครับ ลูกค้านะครับไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนั่นเองนะครับ และนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าภายในเครื่องยนต์โปรโมชั่นราคาพิเศษด้านหน้ารถกันครับและนี่นะครับเดี๋ยวเราให้ดูโครงสร้างด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับบอดี้เดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงนะครับไม่มีขันไม่มีถอดนะครับไม่มีขยับนะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมนะครับแผ่นกันความร้อนนะครับก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่นะครับเม็ดอาร์ครูกลมๆนะครับให้ดูเลยนะครับทุกซอกทุกมุมกันอย่างละเอียดนะครับคานด้านหน้าต่างๆนะครับเครื่องยนต์ต่างๆนะครับใสมากนะครับสะอาดมากนะครับอันนี้เราสตาร์ทอยู่นะครับเครื่องยนต์นะครับได้รับการดูแลเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะนะครับเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง นะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับเบ้าโช้คต่างๆนะครับให้ดูเลยนะครับอ่าเม็ดอาร์คแต้มสีนะครับสติกเกอร์มกอยู่ครบทุกจุดนะครับแบตเป็นของพูม่าแบบนี้เลยนะครับนี่ให้ดูเลยครับอันนี้สตาร์ทอยู่นะครับสักพักแล้วนะครับเครื่องนะครับใสสะอาดมากนี่เราชักในส่วนของก้านวัดน้ำมันเครื่องให้ดูเลยนะครับไม่มีน้ำมันเครื่องกระเด็นหรือควายอ่าควันไหลนะครับแต่อย่างใดเลยนะครับคันนี้นะครับเขาก็ดูแลเข้าศูนย์ตลอดนะครับคันนี้ประวัติดีจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับนี่แล้วผมปิดให้ดูเลยนี่แค่นี้เองนะครับและเป็นยังไงกันบ้างครับผมพามาชมนะครับทั้งภายนอกภายในออปชั่นสภาพรถนะครับถูกใจลูกค้าไหมครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังมองหานะครับรถตู้พรีเมียมสักหนึ่งคันนะครับที่ราคาดีๆราคาไม่ข้ามล้านผ่อนไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับมือเดียวป้ายแดงของแถมแบบจัดเต็มผมต้องแนะนำคันนี้อยู่แล้วนะครับกับ Hyundai H-1 สองจุดห้า Deluxe ปี สองพันสิบหก รุ่นท็อปสุดนะครับและราคาดีมากๆนะครับจากออกห้างมือหนึ่งป้ายแดงตอนนั้นนะครับ หนึ่งจุดเจ็ด ล้านนะครับไม่รวมของแถมนะครับและวันนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนเก้าหมื่น หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ราคานี้นะครับลูกค้าก็ซื้อได้ทั้งสดและจัดไฟแนนซ์เลยซื้อสดร้านเราไม่มีบวก แวต นะครับฟรีค่าโอนนะครับของแถมแบบจัดเต็มนะครับและสำหรับลูกค้าที่ซื้อจัดไฟแนนซ์นะครับเครดิตดีสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับกรณีฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนนานสูงสุดถึง เจ็ด ปีนะครับดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับและของแถมนะครับเรายกกันให้หมดนี้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของฟรีดาวน์ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนน้ำมันให้เต็มถังกล้องบันทึกหน้ารถหนึ่งเครื่องมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับทั่วประเทศแถมฟรีให้หนึ่งปีเต็มและซื้อรถกับทางร้านไลออนคาร์ของเราลูกค้าจะได้หนึ่งคือรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสองเรามีบริการหลังการขายรับประกันเครื่องเกียร์ให้อีกหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรนะครับและนะครับยังได้ในส่วนของเบาะ วี พี นะครับปรับไฟฟ้าแบบนี้นะครับ ฟิล์มใหม่รอบคันนะครับและยังได้ในส่วนของโช้คนะครับช่วงล่างนะครับทั้งหมดสี่ต้นนะครับอัปเกรดให้นะครับไฟหน้านะครับมูลค่านะครับเกือบ สองหมื่นหกพัน เลยนะครับอันนี้นะครับอัปเกรดมาแล้วนะครับติดตั้งในส่วนของทีวีเพดานนะครับขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับก็คือพร้อมใช้เลยนะครับและพิเศษอีกคันนี้นะครับผมก็แถมฟรีนะครับถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก่อนส่งมอบอีกนะครับอันนี้นะครับลูกค้าออกไปนะครับพร้อมเดินทางพร้อมใช้งานนะครับยางใหม่ด้วยนะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับโหคันนี้ต้องบอกว่าคุ้มมากนะครับพูดคำว่าคุ้มไม่รู้กี่ครั้งเลยนะครับและสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับก็ง่ายมากๆนะครับสามารถติดต่อนะครับหรือทักกันเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไลน์ TikTok นะครับอ่าหรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะครับเรามีทีมงานนะครับมีแอดมินนะครับคอยให้คำดูแลนะครับคอยให้คำปรึกษานะครับทุกช่องทางเลยหรือสนใจอยากเข้ามาชมคันนี้ที่หน้าร้านนะครับหรือคันอื่นที่หน้าร้านนะครับเพียง search ใน Google Map ว่า ไลออน คาร์ รถมือสองเป็นภาษาไทยนะครับเราปักหมุดไว้ที่ร้านตรงนี้เลยนะครับร้านเราเปิดทุกวันทำการนะครับตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหกโมงเย็นเสาร์อาทิตย์ก็เปิดวันหยุดก็เปิดนะครับเข้ามาเลือกชมรถสวยกันได้ทุกวันเลยนะครับและตอนนี้นะครับเรามีรถตู้พรีเมียมโหทยอยเข้ามากันอย่างล้นหลามนะครับเยอะมากๆนะครับมีทุกแบรนด์นะครับตั้งแต่รถยนต์น้ำมันถึงรถยนต์ไฟฟ้านะครับมีให้ครบเลยนะครับมีทุกแบรนด์จริงๆนะครับเพราะเรายืนหนึ่งเรื่องรถตู้พรีเมียมอยู่แล้วนะครับและนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่สะดวกมานะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับเรามีไฟแนนซ์นะครับวิ่งเข้าไปเซ็นเอกสารฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับผลไฟแนนซ์อนุมัติแล้วลูกค้าไม่สะดวกมารับรถนะครับก็เช่นเคยนะครับร้านเรามีฟรีบริการนะครับจัดส่งรถฟรีนะครับถึงหน้าบ้านลูกค้านะครับทั่วประเทศทุกจังหวัดอย่างแน่นอนนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับซื้อได้นะครับไม่ต้องกังวลนะครับเรามีไฟแนนซ์รองรับนะครับจัดส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับและนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมมารีวิวคันนี้นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับรบกวนลูกค้าทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ทุกช่องทางด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับการติดตามนะครับรถเข้าใหม่ของเรานะครับและวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ